ใครเล่นแปดก็คุณแม่คนนี้นี่นะคนหมายเลขแปดนะคะเป็นคนมีบุญบารมีมาเกิดสมองดีปัญญาดีพัฒนาตัวเองดีสมองเฉียบแหลมเป็นคนสองบุค,คลิกอคุณถ้ามีคู่ครองคู่ครองเป็นเลิศถ้าไม่มีคู่ครองคุณจะเป็นเลิศจริงคนหมายเลขแปดเป็นคนสองบุค,คลิกนะคะใครที่เป็นคนหมายเลขแปดคุณจะมีสองบุค,คลิก คุณจะเป็นคนที่สมมติเนาะกับเพื่อนแบบหนึง่งกับคนในบ้านแบบหนึง่งหรือการสแสดงออกของคุณสามารถทําเหมือนคนสองบุค,คลิกได้อะคะ่ะคุณจะมีความสามารถพิเศษคุณเป็นคนมีบุญมาเกิดถ้าสมมติว่าคนใหมายเลขก8ได้ปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งนะคะคําว่าอย่างเคร่ง คือปฏิบัติเลยหนึ่งปีเต็มสมมตินะคะให้คําปฏิญาณต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่ออะไรก็ตามว่าคุณเนี่ยจะปฏิบัติสวดมนต์นั่งสมาธิไม่ต่ํากว่าวันละสมมตินะคะนั่งสมาธิไม่ต่ำกว่าวันละห้านาทีสวดมนต์ให้จบหนึ่งแผ่นพับสมมตินะคะ,ะ,นนมมะ,คะเป็นเวลาหนึ่งปีในหนึ่งปีนั้นนะคะโอ้โหคุณจะมองเห็นสิ่งดีอะ่ะแบบแบบมหาศาลกว่าคนอื่นเลยนะเลขแปดนะเพราะเลขแปดอะคะ่ะเป็นคนมีบุญบาร,รมีมาเกิดนั่นแสดงว่าเขามีทรัพย์สมบัติตั้งแต่อดีตชาติมาเกิด แต่การที่เขาเบิกรัพย์ไม่ได้การที่เขายังไม่รวยสักทีไม่มีทรัพย์สักทีหรืออะไรสักทีเกิด <_ S 1> <_ S 2> จากการที่เขาอะค่ะยังไม่เคยทําพิธีการเบิกทรัพย์ของเขายังไม่เคยมีวิธีการนะคะในการที่จะนําทรัพย์ตัวเองกลับมาแล้วคุณไม่ต้องถามเลยนะว่าทรัพย์คุณจะมาทางไหนมาได้ทุกทางเลยเมื่อเปิดแล้วปัญญามานะคะอันนี้คนหมายเลขแปดนะคะเพราะว่าพอเปิดปุ๊บสมองดีปัญญาดีนะคะมีการพัฒนามากกว่าคนอื่นเพราะฉะนั้นค่ะ ถ้าคุณตัดอย่างยกตัวอย่างเนาะสวดมนต์เ็จคุณจะหยอดกระปุกวันละสมมุตินะ,ะวันละหบาทสิบบาทให้ครบหนึ่งปีสมมุตินะคะคืออะไรก็ได้ค่ะที่ทําเป็นชิ้นเป็นอันนะแล้วพอได้เต็มแล้วคุณจะเอาเงินนี้ไปทําบุญแล้วก็แบ่งให้พ่อแม่สมมุตินะคะอันนี้ยกตัวอย่างแล้วคุณต้องทําเต็มปีเลยนะคะแล้วในขณะที่คุณทำอะคะ่ะคุณจะได้เป็นสองเท่าของคนเลขตัวอื่น เพราะว่าคุณมีบุญมีบรารมีมาเกิดคุณมีของมาเกิดอะค่ะไม่ได้ว่าเกิดแบบมาแล้วมาสร้างเอาเองในปีนี้ในชาตินี้แบบนี้ค่ะเนาะมีของมาอยู่แล้วแต่เบิกของไม่เป็นวิธีการเบิกอย่างที่ครูบอกค่ะบางคนเบิกบุญไม่เป็นบางคนเป็นลูกหลานทยานียนนาคแต่ไม่สามารถเบิกทรัพย์ในบาดาลได้เพราะจริงๆแล้วมันมีองค์ประกอบเยอะมากที่คุณยังไม่รู้ครูก็ยังไม่รู้แต่พอเราเรียนรู้ฟังธรรมะเยอะๆฟังคนนั้นคนนี้พูดเยอะๆมันเป็นบางอย่างที่ลดล็อกทีละนิดอะค่ะ นะคะทาไมเงินงอกได้ทําไมเงินในอดีตเอาเอ้ยทาไมเงินในนี้ได้ได้หยบดงงง,งล่าสุดถามพี่ลุงได้เลยนะครูลงทุนไปคืออันนี้มันเป็นกองทุนมาใหม่เนาะเป็นกองทุนที่ระยะสั้นนะคะครูก็ลองลงไปสอง0,000บาทนะคะเพิ่งเราพี่ลุงฟังเมื่อไม่กี่วันนี้เองวันที่พี่ลุงมานะคะ,ะผู้จัดการมาหาครูที่บ้านครูก็งงนะคะเขาโทรมาแล้วเขาบอกว่าขอเข้ามาหาครูคิดว่าเขาอะไรเงี้ยพอมาถึงเขาก็ ให้ครูค่ะเอาเอาแอปป่าตังมาแล้วเขาก็เปิดให้ดูครูเพิ่งลงทุนไปสองแสนบาทเมื่อไม่ไม่นานไม่น่าถึงสองเดือนครูได้ดอกเบี้ยหกพันกว่าบาทนะคะน่าจะหกพันสองนะคะถ้าจำไม่ผิดหกพันสองหกพันสามค่ะเพียงเวลาแค่ไม่ถึงสองเดือนอย่างเงี้ยค่ะอย่างนี้ก็เรียกว่าซับในอดีตปรากฏอย่างนี้ก็เรียกว่าเงินงอกค่ะนะคะเพราะจริงๆแล้วมันไม่งอกก็ได้ไงมันขาดทุนก็ได้หรือมันไม่ได้ก็ได้มันเท่าทุนก็ได้ถูก,ถกต้องไหมแต่อันนี้กําลังจะบอกถึงว่า นะมันจะมีที่มาค่ะเมื่อเราเบิกเป็นเมื่อเราเบิกบุญเป็นเมื่อเรานั่งท่องคาถาเป็นเมื่อเราครูอะนั่งท่องคาถาเงินล้านทุกวันนะ่ะคุณคิดดูนะนั่งเฉยๆก็ท่องเดินก็ท่องอะไรก็ท่องอาบน้ําอะไรก็พูดแต่เรื่องดีๆอะไรแบบนี้ค่ะมันเหมือนติดเราอะไม่ไปหาใครแต่ติดเราอะหมกมุ่นอยู่กับสิ่งที่ดีธรรมะติดสบายกายสบายเงินก็มาแบบง่ายๆสบายๆายนะคะคือเป็นแบบนี้จริงๆครูยังให้พี่ลูงดูเลยนะคะว่า สองแสนบาทอะไม่ถึงสองเดือนอะครูทํากาไรได้หกพันกว่าบาทจากการลงทุนอะนะคะครูถอนเลยในวันนั้นแหละถอนเลยนะคะเมื่อสองสามวันที่แล้วเองนะคะเนี่ยครูกําลังจะบอกว่าสิ่งที่ครูทํามันต้องเห็นนะคะมันมันมันไม่ใช่แบบว่าพูดตามเขาแบบว่าเขาสอนมาแบบนี้ถ้าครูปฏิบัติไม่ได้หรือทําไม่ได้ครูไม่กล้าบอกคุณเพราะว่าครูไม่รู้ว่ามันจริงหรือเปล่าอะคะ่ะเข้าใจเนาะแต่อันเนี้ยแค่จะเอามายกตปวอย่างให้ฟังเฉยเว่าทำไมครูถึงเชื่อ ทำไมครูถึงมีเงินแบบมาช่วยคนนู้น úng, คนนี้ได้เยอะทำบุญได้เยอะเพราะเรามีความเชื่อค่ะว่าเงินเรางอกมากเท่าไหร่เราก็ทำบุญได้มากเท่านั้นเรามีเงินมากเท่าไหร่เราก็ช่วยเหลือผู้คนได้มากเท่านั้นอย่างเงี้ยค่ะสร้างบุญไปเพื่อจะเป็นเกราะป้องกันเราด้วยนะคะอันนี้ก็ให้ธรรมทานนะคะสําหรับคนหมายเลขแปดเพราะว่าคนหมายเลขแปดไม่ต้องห่วงค่ะคุณมีของดีมาอยู่แล้วค่ะมีอยู่แล้วนะคะเป็น